กระแตอาร์สยามมอบเครื่องผลิตออกซิเจน เรียกว่าเป็นดารานักแสดงนักเต้นและนักร้อง ที่มากความสามารถที่หลายคน น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับกระแตอาร์สยาม นักร้องสาวที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงมากมายหลายต่อหลายอัลบั้ม ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทำบุญ และเดินหน้าทำบุญอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเธอนั้นได้นำเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน ห้า เครื่องมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มอบให้ดอกเตอร์บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ประธานองค์กรทำความดี เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยสาวกระแตได้เผยถึงความตั้งใจที่นำเครื่องผลิตออกซิเจนมามอบในครั้งนี้ ว่าที่กระแตเลือกมาบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับทางพี่บุ๋ม เพราะอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าพี่บุ๋มคือนางฟ้าบนดิน ลงพื้นที่จริงช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนจริง แล้วเราติดตามพี่บุ๋มมาตลอด พี่บุ๋มทำด้วยหัวใจ เราเห็นพี่บุ๋มเคยโพสต์ เครื่องผลิตออกซิเจนไม่เพียงพอ กระแตเลยทักไปหาพี่บุ๋มว่ามีอะไรพอช่วยได้บ้าง เราอยากทำบุญอีกทาง พอปรึกษากับพี่บุ๋มแล้ว พี่เขาบอกว่าเอาที่เราไหว กระแตเลยบอกโอเค งั้นหนูขอทยอยทำเรื่อยๆนะ วันนี้เลยนำเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน ห้า เครื่อง มามอบให้กับทางพี่บุ๋มค่ะ ซึ่งโครงการทำบุญของกระแตจะมีมาเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ทำโครงการช่วยเหลือสังคมตรงนี้มาเป็นปีแล้ว นั่นเองล่ะค่ะ